พี่จีนน่ะเวลาเขาผลิตเขาไม่ได้ทำเหมือนคนญี่ปุ่นนะ เขาไม่ได้ทำเหมือนพวกแบรนด์อเมริกานะที่ต้องคือพวกเนี้ยเขาเน้น คิว ซี สูงเนื่องจากว่าบริษัทเขา well known เขาก็ต้องคือ ในฐานะที่ผมเคยทำงานมากับหลายๆบริษัทอ่ะผมจะรู้เลยว่าบริษัทพี่บริษัทพี่จีนเนี่ย เสร็จไหมเอาให้เสร็จแล้วก็ดันๆไปอ่ะทำให้มันพอผ่านๆผมพูดตรงๆแบบนี้เลยนะเอาให้มันพอผ่านๆไป อืมให้มันเสร็จหรือยังเจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ก็ได้อะไม่เป็นไรอ่ะเขาทำเยอะไงแล้วแล้วแล้วถ้าลูกค้าต่อราคาพร้อมลดอ่ะ ทำเยอะเขาไม่สนนะแต่โรงงานญี่ปุ่นกว่าจะปล่อยงานผ่าน โรงงานอเมริกันกว่าจะเซ็น รับของยาก อันนี้ไม่ได้คุยเรื่องคอร์รัปชันด้วยนะคุยเรื่องคุณภาพตรงๆเลยอ่ะแล้วมีของมาเทียบด้วยอ่ะแบบ กว่าเขาจะผ่านไงของเขาก็เลยปราณีตมากราคาสูงไงจนมันกลายเป็นจุดอ่อนของเขาในยุคนึงอ่ะก็เลยมี เครื่องใช้ไฟฟ้าเกาหลีมาตีไงคุณภาพไม่ต้องดีเวอร์วังแบบโซนี่ก็ได้มั้งอ่ะตัดบางอย่างออกอ่ะไอ้ฟังก์ชันบางฟังก์ชันไม่ใช้ก็ถอดออกอ่ะลดต้นทุนลงมาได้เยอะเลยอ่ะ ถือว่าเกาหลีก็มาดัดหลังญี่ปุ่นมารอบนึงแล้วไง ของจีนก็เหมือนกันเดี๋ยวมันก็เริ่มได้เพราะพวกนี้เยอะไว้ก่อน อ๋อทำไม่ดีเหรอเดี๋ยวล็อตหน้าทำใหม่ล็อตนี้ลดราคาให้แล้วกันเอ้าสัตว์ <laughs> มันไม่สนเนี่ยมันปั๊มออกมาเลยอ่ะเขาไม่สนหน้าอินหน้าพรมนะเหมือนอ่านตำราคนตำราคนละตำราเลยอ่ะเออไอ้เหี้ยแม่งเอาตำราการผลิตมานำการตลาดเลยอีกอันหนึ่งแม่งเอาการตลาดมาก่อนต้องสร้าง story คนอยากได้สินค้าก่อนให้ออกใบจองมาก่อนแล้วค่อยผลิตราคาก็ได้ พี่จีนไม่เอาของมากองขายเลยว่าไงหรือจะซื้ออะไรเหรอซื้อเลยไหมวันนี้ นะเห็นไหม หลักคิดไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นสินค้าก็เลยออกมาคนละเรื่องละราวกันครับนั่น นั่นนั่นคือที่ที่มาของมันว่าเอ๊ะทำไมมันถึงเป็นแบบนี้นั่นเองนะ คุณแอปเปิลบอกว่าญี่ปุ่นแข่งกันแค่รู้แพ้รู้ชนะครับ จีนชนะไม่พอขอฆ่าด้วย มันมันเป็นวัฒนธรรมของเขาฮะเขา มันเป็นวัฒนธรรมจริงๆนะคือแบบเขาเขาไม่สนใจใดๆทั้งสิ้นนะแต่คุณสังเกตนะ กลุ่มกลุ่มญี่ปุ่นน่ะ มันจะจับกลุ่มกัน ต่อให้เป็นแบรนด์คู่แข่งนะมันจะแบ่งเทคโนโลยีกันมันเพื่อนกันแหละ โตโยต้านิสสัน มิตซูอยู่ด้วยกันน่ะอีซูซุอีซูซุตีเพชร ตีเพชรอะไรอ่ะ มิตซู <laughs> มันอยู่ด้วยกัน มันไปด้วยกันวางแผนการตลาดด้วยกัน เอ้ยปีนี้ของลื้อมีอะไรบ้างรถลื้อมีอะไรบ้างรถลื้อใส่ฟังก์ชันนี้ไหมใส่ cruise control ไหมอ่ะถ้าไม่ใส่ไม่ใส่กันทั้งหมดนะ cruise control ใส่อะไรบ้างอ่ะใส่แอคคอร์ดนะ cruise control ใส่อะไรบ้างอ่ะใส่แคมรี่นะอ่ะอ่ะเอาติดไม่ใส่นะตกลงนะตกลงโอเคผลิต ดีลกันแบบนี้หลังบ้านน่ะ พี่จีนเหรอ เยอะใส่ไปใส่ไปดีไม่ดีไม่รู้ใส่ไปก่อนแล้วก็ไปโฆษณาวิ่งได้วิ่งไม่รู้ใส่ไปใส่ไป พังพินาศ <laughs> มันแต่โอเคแหละเราเราได้ของมาใช้ในคุณภาพที่ดีขึ้นนะคะคือมันไม่มีการฮั้วกันหลังบ้านไงว่าเฮ้ยจับมือนะสินค้ารุ่นนี้เราไม่เอาฟังก์ชันนี้ใส่นะสินค้ารุ่นนี้เราหยุดฟังก์ชันนี้นะจะจะได้ฟังก์ชันนี้ได้พวงมาลัยแบบนี้ได้ล้อกระดิกสี่ล้อต้องขึ้นไปเวอร์ชันนี้นะ แต่พี่จีนไม่ฮะจัดเต็มเพราะเพราะเขามาเขาต้องมาลุยไง ยิปมันก็ต้องเข้ามาลุยเข้ามาแบบโชะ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 ยิปมันน่ะเข้ามาแล้วอ่ะทำไงอ่ะใช่ป่ะยิปมันก็ต้องใส่เต็มที่ถูกป่ะ ยิปมันมาทีหลังอ่ะเขาตั้งสำนักกันแล้วอ่ะ ยิปมันทำไงอ่ะ <laughs> ยิปมันก็ลุยแล้วคนแม่งก็พานเกียรติกันหมดเลยอ่ะเออก็เป็นแบบนั้นนะฮะ